สำหรับประเทศไทยนะครับ มีมาตรฐานหลากหลายนะครับ ทางด้านสวทชเองก็พยายามที่จะพัฒนาปรับปรุงมาตรฐานประเทศไทยนะครับ ที่จะส่งเสริมผู้ประกอบการเนี่ยให้สามารถที่อยู่รอดในวงการค้าทั้งในอาเซียนและก็ในสหภาพยุโรปหรือการส่งออกไปขายในต่างๆในที่ต่างๆด้วยนะครับ สวทชนะครับได้ก่อตั้ง พี เทค ขึ้นเมื่อปี สองห้าสี่ศูนย์ เนี่ยนะครับ ศูนย์แห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่นี่นะครับ หน้าที่หลักของเราก็คือทำหน้าที่ในการทดสอบผลิตภัณฑ์ทางด้านไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพื่อทำการส่งขายในต่างประเทศนะครับ อย่างเช่นไปสหรัฐอเมริกาไปในสหภาพยุโรป เราทำเครื่องหมายต่างๆในสากลให้นะครับ อย่างเช่นเครื่องหมาย ซี อี Mark เครื่องหมาย เอฟ ซี ซี นะครับ เครื่องหมาย ยู แอล สินค้าพวกนั้นเองนะครับ เมื่อนำมาใช้ในบ้านเราแรงดันไฟฟ้าก็เปลี่ยนไปนะครับ ใช้แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์แทนนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอุณหภูมิและความชื้นนะฮะ สินค้าที่ขายในสหภาพยุโรปเองเนี่ยมีการทดสอบที่อุณหภูมิและความชื้นไม่เหมือนบ้านเรา สินค้าพวกนี้เองเนี่ยพอเข้ามาที่บ้านเรานะครับ อุณหภูมิความชื้นในบ้านเราก็ไม่เหมือนกับบ้านเขานะครับ เราเป็นประเทศร้อนชื้น นั้นสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับ product ของเราก็คือว่า อายุการใช้งานที่สั้นลง บางครั้งมันก็ไม่มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้หรือผู้บริโภคในประเทศไทยนะครับ ที่มาอันนี้เองนะฮะทำให้ทางด้านของสวทชนะครับ โดย Nectec นะฮะก็เลยสร้างโครงการที่เป็น Nectec Mark ขึ้นมานะครับ Nectec Mark ก็มีการนำเอามาตรฐานสากลอย่างเช่น ไอ อี ซี นะครับ ต่างๆนะครับ มาตรฐานทางด้านของ ยู แอล มาตรฐานทางด้านของความปลอดภัยต่างๆ เข้ามารวมด้วยนะครับ พอทำได้อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราก็มา set up ตัว criteria ในการ testing ซึ่งใช้ environment หรือว่าสภาวะแวดล้อมในบ้านเรานะครับ ใช้แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ ใช้ใช้อุณหภูมิความชื้นตรงกับบ้านเรานะครับ แล้วก็ให้การรับรองนะครับ ปัจจุบันเองโครงการของ Nectec เนี่ยนะครับ ก็จะมีบริษัทต่างๆขึ้นมาลงทะเบียนอยู่เยอะนะครับ ปีนี้เนี่ยเรามีโครงการพิเศษขึ้นมาก็คือว่ามีการแจกคูปองนะครับ ไปให้กับผู้ประกอบการหลายๆบริษัทที่จะเข้ามาร่วมในโปรเจกต์ตรงนี้เองนะครับ แล้วก็ บริษัทที่ยื่นเข้ามาหนึ่งในนั้นก็คือบริษัทหัวเหลียนคอมพิวเตอร์จำกัดนะหัวเหลียนเองเนี่ยเป็นบริษัทแรกเลยนะครับที่ได้รับเครื่องหมาย Nectec Mark นะครับ จึงได้เกิดการทำประชาสัมพันธ์ขึ้นมานะครับ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็การเปิดให้เยี่ยมชมการทดสอบของศูนย์ในวันนี้นะฮะจะให้ความรู้ต่อสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็จะได้แพร่ขยายนะครับ ความรู้เรื่องการทดสอบเนี่ยออกไปให้กับผู้บริโภคทั่วไปได้ทราบนะครับ ว่าคอมพิวเตอร์ที่ดีอุปกรณ์ ไอ ซี ที ที่ดีเนี่ยควรจะมีความปลอดภัยนะครับ มีคุณภาพที่ดีนะครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ
ทบทวนกันนิดนึงนะครับ ตอนเช้าเนี่ยเราไปดูห้องทดสอบมาแล้วนะครับ ว่าห้องทดสอบเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้าง แล้วก็ ทำหน้าที่ทดสอบตามมาตรฐานอะไรในหัวข้ออะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับ หลักๆ ถ้าทบทวนอีกทีก็คือจะมีเรื่องของ ความปลอดภัย ซึ่งมีหลาย ๆ ด้านถูกไหมครับ ด้านไฟฟ้า ด้านความร้อน อุณหภูมิ ทางกายภาพ เช่น การล้ม การตะแคง แล้วก็อีกหลาย ๆ ด้าน การเข้าถึง แล้วก็ด้านของสัญญาณรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ซึ่งห้องทดสอบที่อยู่ชั้นล่างที่เราไปดูนะครับ อันต่อมาเป็นเรื่องของความทนทานต่อสภาพแวดล้อม ที่ ใช้ห้องทดสอบที่สร้างอุณหภูมิ สี่สิบ องศา แล้วก็ทดลองให้ตัวอย่างสินค้าเนี่ยทำงานในห้องนั้นดูว่ามันสามารถทำงานได้ที่อุณหภูมิที่กำหนดไว้ไหมนะครับ แล้วก็มีมาตรฐานอื่นๆอีก ซึ่งในการขอรับรองมาตรฐาน NECTEC เนี่ยเราดูทั้งหมด ห้า ด้าน อย่างที่แจ้งไปตอนเช้านะก็มีเรื่องของความปลอดภัย สินค้าเนี่ยต้องปลอดภัย นะครับ ต้องไม่รบกวนกัน ต้องมีสมรรถนะดี ประหยัดพลังงาน แล้วก็มีความทนทาน และทั้งหมดเนี่ยสินค้าทั้งหมดที่ว่าเนี่ยก็คือต้องเป็นสินค้าหน่วยเดียวกัน ตัวเดียวกัน หมายความว่าการที่สินค้าอย่างยกตัวอย่างของ จี วิว เนี่ยได้รับรอง Nectec Mark ก็หมายความว่า supply ของ จี วิว ทั้ง สี่ รุ่นเนี้ย ทั้ง สี่ รุ่นนะครับผ่านทุกมาตรฐานที่จะเห็นว่าในส่วนของการอนุญาตหรือการให้เครื่องหมายรับรองทาง NECTEC เองพิจารณาอยู่สอง สองส่วน ก่อนจะตัดสินใจว่าใครควรได้รับการรับรองหรือได้รับสิทธิแสดงเครื่องหมาย ส่วนแรกก็คือคุณสมบัติของสินค้า ซึ่งเราดูกระบวนการทดสอบไปแล้วเมื่อเช้า ส่วนที่สองจะเป็นเรื่องของ การรักษาคุณภาพของผู้ประกอบการหรือเจตนาหรือระบบบริหารคุณภาพของผู้ประกอบการ นี่เป็นใบรับรองของ NECTEC เอง นะครับ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการรับรองระบบงาน มีส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบระบบการทำงานของ NECTEC เพื่อรับรองว่าระบบการทำงานของเราเนี่ยเปิดเผยโปร่งใสเป็นไปตามมาตรฐานสากล เพื่อใช้เครื่องหมายของเราระบบของเราใช้ห้องทดสอบของไทยเอง ค่าใช้จ่ายทั้งหมดมันจะวนอยู่ในประเทศนะครับ แล้ววงจรในการพัฒนาคุณภาพสินค้า พัฒนา ระบบพัฒนาทุกอย่างของประเทศมันจะเริ่มหมุนได้ด้วยเงินที่พวกเราช่วยกันจ่ายเอง มันจะดีกว่าเราไปจ่ายเครื่องหมายต่างประเทศ